การประเมินการปฏิบัติงานของข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษา สายงานการสอน เพื่อประกอบการพิจารณาเลื่อนขั้นเงินเดือนครั้งที่ 1 31 มีนาคม 2565 นางสาวสุธาศิณี เอ็มประโคน ตำแหน่งครูผู้ช่วย โรงเรียนบ้านเขาห้วยมหาด 1. การจัดการเรียนรู้ 1.1 นำผลการวิเคราะห์หลักสูตรมาจัดทำรายวิชาและหน่วยการเรียนรู้ นำผลการวิเคราะห์หลักสูตรมาจัดทำรายวิชาและหน่วยการเรียนรู้ ให้สอดคล้องกับมาตรฐานการเรียนรู้และตัวชี้วัด หรือผลการเรียนรู้ตามหลักสูตร ให้ผู้เรียนได้พัฒนาสมรรถนะและการเรียนรู้เต็มตามศักยภาพ หน่วยการเรียนรู้ประกอบด้วยมาตรฐานการเรียนรู้และตัวชี้วัด สาระการเรียนรู้ สาระสำคัญ สมรรถนะสำคัญของผู้เรียน ชิ้นงาน การวัด และการประเมินผล การจัดกิจกรรมการเรียนรู้ สื่อ และแหล่งเรียนรู้ รวมทั้งมีการจัดทำแบบทดสอบก่อนเรียน และแบบทดสอบหลังเรียน เพื่อวัดและประเมินผลผู้เรียน อีกทั้งยังมีการจัดทำเกณฑ์การวัดและประเมินผลที่มีความเหมาะสมกับผู้เรียน 1.2 ปฏิบัติการสอนโดยออกแบบการจัดการเรียนรู้ ปฏิบัติการสอนโดยออกแบบการจัดการเรียนรู้ โดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ให้ผู้เรียนมีความรู้ ทักษะ คุณลักษณะประจำวิชา คุณลักษณะอันพึงประสงค์ และสมรรถนะที่สำคัญตามหลักสูตร 1.3 จัดกิจกรรมการเรียนรู้ รูปแบบการสอนสืบเสาะหาความรู้ 5E ขั้นที่ 1 นำเข้าสู่บทเรียน ขั้นที่ 2 สำรวจและค้นหา ขั้นที่ 3 อภิปรายและสรุปผล ขั้นที่ 4 ขยายความรู้ และขั้นที่ 5 ประเมินผล ขั้นนำเข้าสู่บทเรียน มีการใช้เพลงประกอบจังหวะ เพื่อกระตุ้นความสนใจของนักเรียน ก่อนที่จะเริ่มกิจกรรมการเรียนรู้
Hello, Bensu. Hello, Malin. What do you want to eat? I want some pizza, please.
Very good.
นอกจากสี รูปร่างนักเรียนคิดว่าอะไรที่ไม่เหมือนกันอีกคะ
เนื้อ
ผิวใช่ไหมคะอ่ะลวดลายก็ใช่บางอันมีลวดลายบางอันไม่มีใช่ไหมคะ
มีการใช้คำถามเพื่อวัดความรู้ ความจำ การวิเคราะห์และสังเคราะห์ของผู้เรียน เน้นจัดกิจกรรมเพื่อส่งเสริมการอ่านของนักเรียน ฝึกทักษะการเขียนคัดลายมือ การเขียนคำอ่าน การอ่านจับใจความและตอบคำถามจากเรื่อง รวมทั้งการเขียนเรื่องจากภาพตามจินตนาการ เรียนรู้จากการเล่นและการปฏิบัติ มีการจัดกิจกรรมการเรียนรู้แบบเดี่ยว
Hear the night storm young. Feel my soul at the fear. Through the dust into archlight.
การจัดกิจกรรมแบบเพื่อนคู่คิด และการปฏิบัติกิจกรรมแบบกลุ่ม กิจกรรมที่ส่งเสริมความกล้าแสดงออก และความสนุกสนาน
ยกมือซ้ายยกมือขวาก้าวเท้าซ้ายก้าวเท้าขวายืนเชิดหน้าแล้วก็ย่อเข่าลงมีแพนด้ามีแพนด้ามีแพนด้า
1.4 เลือกและใช้สื่อเทคโนโลยีและแหล่งเรียนรู้ เลือกและใช้สื่อเทคโนโลยีและแหล่งเรียนรู้ที่สอดคล้องกับกิจกรรมการเรียนรู้ ให้ผู้เรียนมีทักษะการคิด
เด็กแห่งชาติกำหนดให้มีขึ้นเพื่อสวัสดิภาพเด็กระหว่างประเทศ แห่งสหประชาชาติ
1.5 วัดและประเมินผลการเรียนรู้ วัดและประเมินผลการเรียนรู้ด้วยวิธีการที่หลากหลาย เหมาะสมและสอดคล้องกับมาตรฐานการเรียนรู้ ให้ผู้เรียนพัฒนาการเรียนรู้อย่างต่อเนื่อง 1.6 จัดบรรยากาศที่ส่งเสริมและพัฒนาผู้เรียน จัดบรรยากาศที่ส่งเสริมและพัฒนาผู้เรียน ให้เกิดกระบวนการคิด ทักษะชีวิต ทักษะการทำงาน ทักษะการเรียนรู้และนวัตกรรม ทักษะด้านสารสนเทศ สื่อ และเทคโนโลยี โดยการจัดบรรยากาศห้องเรียนให้มีความสะอาด เป็นระเบียบ มีแสงสว่าง และมีบรรยากาศที่น่าเรียน อีกทั้งยังมีการจัดแสดงผลงานนักเรียน เพื่อให้ผู้เรียนรู้สึกภาคภูมิใจในตนเอง 1.7 อบรมบ่มนิสัยให้ผู้เรียนมีคุณธรรม จริยธรรม
ตอนนี้พวกเราจะต้องกระตุ้นตัวเองนะคะ พยายามตั้งใจในโค้งสุดท้ายนะคะ ก่อนที่หนูเนี่ยจะเลื่อนชั้น
อบรมบ่มนิสัยให้ผู้เรียนมีคุณธรรม จริยธรรม คุณลักษณะอันพึงประสงค์ และค่านิยมความเป็นไทยที่ดีงาม ปลูกฝังค่านิยม ความรักชาติ ศาสน์ กษัตริย์ สร้างจิตสำนึกที่ดี มีความรับผิดชอบต่อหน้าที่ มีจิตอาสา จิตสาธารณะ มุ่งประโยชน์ส่วนรวม โดยไม่คำนึงถึงประโยชน์ส่วนตน 2. ด้านการส่งเสริมและสนับสนุนการจัดการเรียนรู้ 2.1 จัดทำข้อมูลสารสนเทศของผู้เรียนและรายวิชา จัดทำข้อมูลสารสนเทศของผู้เรียนและรายวิชา เพื่อใช้ในการส่งเสริมสนับสนุนการเรียนรู้ และพัฒนาคุณภาพผู้เรียน 2.3 ร่วมปฏิบัติงานทางวิชาการและงานอื่น ๆ ของสถานศึกษา ข้าพเจ้าได้รับมอบหมายเป็นเจ้าหน้าที่ดูแลระบบ MOE Safety Center ของโรงเรียนบ้านเขาห้วยมหาด ซึ่งเป็นนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการ ด้านความปลอดภัยของสถานศึกษา จัดทำแบบรายงานตำบลขับขี่ปลอดภัย 100%เป็นประจำทุกเดือน โดยมีการจัดกิจกรรม เพื่อส่งเสริมมาตรการขับเคลื่อนการลดพฤติกรรมเสี่ยงของผู้ขับขี่หรือโดยสารรถจักรยานยนต์ ให้สวมหมวกนิรภัย 100%ขณะขับขี่หรือโดยสาร
อย่าลืมนะคะ สวมหมวกกันน็อกทุกครั้งก่อนออกจากบ้าน ทั้งคนขับและคนซ้อน เพื่อร่วมกันสร้างตำบลขับขี่ปลอดภัย 100%
2.4 ประสานความร่วมมือกับผู้ปกครองหรือผู้เกี่ยวข้อง ประสานความร่วมมือกับผู้ปกครองหรือผู้เกี่ยวข้องเพื่อร่วมกันพัฒนาผู้เรียน 3. ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ 3.1 พัฒนาตนเองอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง พัฒนาตนเองอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง เพื่อให้มีความรู้ ความสามารถ ทักษะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งการใช้ภาษาไทยและภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสาร และการใช้เทคโนโลยีดิจิทัลเพื่อการศึกษา สมรรถนะทางวิชาชีพครู ความรอบรู้ในเนื้อหาวิชา และวิธีการสอน 3.3 นำความรู้ความสามารถ ทักษะที่ได้จากการพัฒนาตนเองและวิชาชีพมาใช้ นำความรู้ความสามารถ ทักษะที่ได้จากการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ มาใช้ในการพัฒนาการจัดการเรียนรู้ และการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ขอบคุณทุกท่านที่รับชมและรับฟัง หากมีข้อผิดพลาดประการใด ข้าพเจ้ายินดีรับคำแนะนำเพื่อนำไปปรับปรุงและพัฒนาต่อไป ขอบคุณค่ะ